จริงหรือไม่คุณต้องสละสัญชาติไทยเมื่อเข้ารับราชการทหารหรือทำงานในรัฐบาลอเมริกา เรามาค้นหาข้อเท็จจริงกันนะคะว่า งานไหนที่คุณสามารถถือสองสัญชาติได้ และงานอะไรที่คุณจะต้องสละสัญชาติไทย แล้วเขาเอากฎเกณฑ์อะไรมาวัดกัน ดูคลิปนี้ให้จบคุณจะได้รับคำตอบแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้มดจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ Dual Citizen นะคะ ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว อี พี หนึ่ง เนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้ เดี๋ยวมดจะแปะคลิปเอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ ก่อนอื่นมดจะต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันแชร์ประสบการณ์การถือสองสัญชาติในคลิปที่แล้วนะคะทำให้มดแล้วก็ผู้ชมท่านอื่นๆเนี่ยได้ความรู้เพิ่มเติมมากมายนะคะ มดต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ใจดีมากๆสละเวลามาช่วยมดตอบคำถามพี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยมดสร้าง community ดีๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคนไทยช่วยเหลือกัน คือเป็นสิ่งที่ดีมากมดชอบมากขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้นะคะ น้องถามว่าถ้าเป็นทหารอเมริกันแล้วต้องถือสัญชาติอเมริกันอย่างเดียวเลยไหมครับ คำตอบสั้นๆก็คือไม่ใช่ค่ะ น้องสามารถที่จะถือสองสัญชาติได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีผู้โชคดีได้รับเลือกกรีนคาร์ดลอตเตอรี่หลายคนเลยนะคะ ที่เข้ารับราชการทหารในกองทัพไม่ว่าจะเป็น Army Air Force Navy นะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงหลายรุ่นหลายคน เขาก็ไม่ได้สละสัญชาติไทยนะคะ สามารถที่จะถือสองสัญชาติได้ค่ะ คำถามต่อมานะคะ คุณผู้ชมถามว่าเคยได้ยินมาว่าหากเราถือสองสัญชาติและรับราชการสหรัฐอเมริกา อาจต้องคืนสัญชาติไทยเท็จจริงอย่างไรช่วยชี้แจงด้วยครับ คำตอบก็คือจริงค่ะ งานบางตำแหน่งนะคะ คุณอาจจะต้องสละสัญชาติไทย เดี๋ยวมดจะชี้แจงรายละเอียดให้ฟังค่ะ ถามว่าคนที่ถือสองสัญชาตินั้นสามารถสมัครงานกับ เอฟ บี ไอ หรือ ซี ไอ เอ ได้หรือไม่ ตอบสั้นๆก็คือสมัครได้นะคะ การที่คุณถือสองสัญชาตินั้น มันจะไม่ได้ทำให้คุณโดนตัดสิทธิ์จากการสมัครงาน เอฟ บี ไอ หรือ ซี ไอ เอ โดยอัตโนมัตินะคะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์หางาน เอาเป็นว่ายกตัวอย่าง ซี ไอ เอ Careers แล้วกันนะคะ ถ้าคุณอยากสมัครงานใน ซี ไอ เอ ใช่ไหมคะ เขาก็จะชี้แจงบอกระบุคุณสมบัติของคุณก่อนเลยนะคะ อย่างแรกคุณก็ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ และในข้อแรกเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าคุณต้องเป็น ยู เอส Citizen หรือ Dual Citizen ก็สามารถสมัครได้นะจ๊ะ คุณสมบัติข้อ สอง ก็คือคุณต้องผ่านการตรวจสอบเพื่อรับสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลลับที่เขาเรียกว่า security clearance นะคะ ทุกตำแหน่งงานใน FBI หรือ CIA นั้น คุณจะต้องผ่านการตรวจสอบ security clearance ตัวนี้ ถามว่าทำไมต้องมี security clearance วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อป้องกันความมั่นคงของประเทศชาตินะคะ แล้วก็จำกัดการเข้าถึงข้อมูลลับข้อมูลสำคัญ เฉพาะบุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ Security clearance พูดง่ายๆ มันก็คือการอนุญาตให้คุณเข้าถึงข้อมูลราชการลับนะคะ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็น สาม เลเวลหลักๆ เดี๋ยวมดจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ซึ่งระดับการอนุมัติเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย มันก็จะมี confidential secrets แล้วก็ top secrets นะคะ ในขณะที่ top secret เนี่ยนะคะ มันก็จะแยกออกเป็น สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเฉพาะทาง ยกตัวอย่างเช่น sensitive compartment information ที่เรียกว่า เอส ซี ไอ นะคะ หรือ Special Access Programs นะคะ ที่เรียกว่า เอส เอ พี นะคะ ซึ่งโดยการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในระดับสูง Top Secret หรือที่เราจะเรียกว่าเป็น High Level Security Clearance นั้นเนี่ย มันก็คือการอนุมัติให้บุคคลสามารถเข้าถึงข้อมูลสถานที่ หรือ ระบบที่มันเป็นความลับของรัฐบาลนะคะ โดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความมั่นคงของประเทศนะคะ กระบวนการนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดนะคะ เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความซื่อสัตย์ของบุคคลที่สมัครงานกับ FBI หรือ CIA นั่นเองค่ะ ในแต่ละงานแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาจะให้ security clearance ต่างกันไปนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อกี้มันจะมี confidential มี secret top secret นะคะและบุคคลที่จะได้รับ security clearance นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ อย่างแรกคือเป็น ยู เอส citizen อย่างที่สองคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบประวัติส่วนตัวอย่างละเอียดนะคะยกตัวอย่างเช่นประวัติทางการเงิน ประวัติทาง คดีอาญา ประวัติทางสุขภาพ ประวัติประวัติการใช้ยารวมไปถึงตรวจสุขภาพ ตรวจฉี่นะคะ บางตำแหน่งเนี่ยคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบเครื่องจับเท็จด้วยที่เขาเรียกว่า polygraph นะคะ นอกจากนี้คนที่ได้รับ security clearance คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎข้อระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อป้องกันการละเมิดความปลอดภัย และคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบเป็นระยะระยะนะคะ ในส่วนของ security clearance ที่เป็น confidential เนี่ยคุณต้องมีการตรวจสอบทุก สิบห้า ปี ในส่วนของ secret ต้องตรวจสอบทุก สิบ ปี และในส่วนของ top secret ต้องมีการตรวจสอบทุกๆ ห้า ปีค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึง renounce other citizenship หรือการสละสัญชาติไทยหรือสัญชาติอื่นนะคะ ในในกรณีที่คุณต้องการสมัครงานรัฐบาลอเมริกา บางตำแหน่งบางประเภทของงานเนี่ย โดยเฉพาะงานที่มีการ อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลราชการลับข้อมูลสำคัญ ที่เขาเรียกว่าเป็น High Level Security Clearance หรือ Top Secret นั่นเองนะคะ งานตำแหน่งพวกนี้เนี่ยแหละค่ะเขาจะต้องการแบบมีข้อกำหนดให้คุณสละสัญชาติไทยหรือสัญชาติอื่นนะคะ เพื่อป้องกันการขัดแย้งทางผลประโยชน์ แล้วก็ป้องกันการเขาเรียกว่าแบ่งแยกความจงรักภักดี ต่อประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศแบบอีกประเทศหนึ่งอะค่ะ ถามว่างานรัฐบาลอเมริกาประเภทไหนบ้างที่เขาอาจจะขอให้คุณสละสัญชาติไทยหรือสัญชาติอื่นนะคะ มดขอยกตัวอย่างงานออกประมาณ ห้า ประเภทหลักๆ แล้วกันนะคะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงหน่วยข่าวกรองที่เรียกว่าเป็น Intelligence Agency ที่เรารู้จักกันดีก็คือ CIA นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี เอ็น เอส เอ National Security Intelligence หรือ ดี ไอ เอ นะคะ Defense Intelligence Agency นะคะ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยเขาก็อาจจะขอให้คุณสละสัญชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเสี่ยงความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศ แล้วก็ การขัดแย้งระหว่างประเทศแบบสหรัฐอเมริกากับอีกสัญชาติหนึ่งที่คุณถืออยู่นะคะ แล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายยกตัวอย่างเช่นเป็น law enforcement agency นะคะ ก็คือ FBI นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คืออหรืออาจจะเป็นในหน่วยงานของ ดี เอช เอส นะคะ คือเป็น Department of Homeland Security ที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Homeland นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็หน่วยงานที่ สาม ก็คือกระทรวงกลาโหมนะคะ หรือ Department of Defense นะคะ ตัวย่อคือ ดี โอ ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งตำแหน่งงานพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งงานในพลเรือนหรือว่าทหารก็ได้นะคะ ที่ทำงานแบบอยู่ในตำแหน่งที่ sensitive ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในเพนตากอนนะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเรียกว่าความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่เขาเรียกว่าเป็น Cyber Security หรือว่าทาง อาวุธนิวเคลียร์อะไรพวกนี้ค่ะ ประเภทที่ สี่ ก็คืองานในกระทรวงการต่างประเทศ State of Department นะคะ ยกตัวอย่างตำแหน่งเช่น เป็นงานการทูตหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไอ้พวก Diplomatic and Foreign Affairs roles พวกนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะขอให้คุณสละสัญชาติเพื่อยืนยันความจงรักภักดีกับประเทศอเมริกาค่ะ งานประเภทที่ ห้า ก็คือ contractor with classified access นะคะ หรือเป็นงานผู้รับเหมาที่ทำงานกับโครงการของรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่น CIA เอ็น เอส เอ หรือว่า ดี โอ ดี กระทรวงกลาโหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้รับเหมาที่สามารถจะเข้าถึงข้อมูลลับนะคะ จะต้องผ่านการตรวจสอบ security clearance นั่นเองนะคะ เราก็อาจจะมีการขอให้คุณเนี่ยสละสัญชาติด้วยเพื่อป้องกัน conflict of interest ค่ะ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะต้องสละสัญชาติไทยหรือสัญชาติอื่นหรือเปล่านะคะ ตามปกติทั่วไปแล้วในหน่วยราชการของรัฐบาลยกตัวอย่างเช่น FBI แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครในตำแหน่งที่เขามีข้อกำหนดให้คุณจะต้องสละสัญชาติอื่นนั้น เขาจะแจ้งเขาจะแจ้งคุณโดยตรงเลยในกระบวนการสมัครงานนั่นเองนะคะ ทีนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกตำแหน่งในหน่วยงานราชการที่คุณจะต้องสละสัญชาตินะคะ เขาจะพิจารณาเป็นเคส by case นะคะ แล้วไอ้การพิจารณาในเคส by case เนี่ยมันจะมีปัจจัยในการพิจารณาอยู่แบบ สี่ห้า ปัจจัยด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมันเขาจะดูก่อนเลยว่า สัญชาติอเมริกันที่คุณได้มานั้นเนี่ยมันเป็น by birth หรือ by choice ก็คือว่าคุณได้สัญชาติจากการเกิดที่อเมริกาหรือว่าคุณแปลงสัญชาติมานะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยเขาก็จะดูว่า ไอ้ประเทศที่คุณถือสัญชาติอื่นสัญชาติที่สองเนี่ย มันเป็นพันธมิตรกับอเมริกาหรือว่ามันเป็นศัตรูเป็นปริปักษ์กับอเมริกานะเขาจะดูตรงนี้ด้วยอ่ะแล้วปัจจัยที่สามเนี่ยเขาก็จะดูว่าตำแหน่งงานที่คุณสมัครนั้นเนี่ย มันมีเขาเรียกว่า security clearance มากน้อยแค่ไหนสูงหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นแค่ในส่วนของ confidential หรือ secret หรือ top secret นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า top secret เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคุณจะต้องอคุณอาจจะต้องถอนสัญชาติอื่นนะจ๊ะ ทีนี้มันก็จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาด้วยนะคะเขาก็จะดูว่าคุณมี conflict of interest หรือเปล่าก็คือว่าเขาจะดูว่า มันอาจจะมีความขัดแย้งหรือเปล่าเขาจะเช็คประวัติคุณอย่างละเอียดตรวจสอบประวัติคุณแบบโคตรละเอียดนะคะแล้วเขาก็จะดูด้วยว่าไอ้ความสัมพันธ์ของคุณระหว่างประเทศยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยแบบนี้นะคะเขาจะดูไปในถึงเรื่องของแบบครอบครัวนะทรัพย์สินที่เมืองไทยแล้วก็ผลประโยชน์ทางด้านการเงินเขาจะเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเลยเช็คข้อมูลคุณทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั้งในประเทศบ้านเกิดหรือประเทศอื่นสัญชาติอื่นที่คุณมีอยู่นั่นแหละจ้ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัครงานกับ FBI แล้วกันนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องแจ้งบอกเขาไปตามตรงนะคะว่าคุณถือสองสัญชาตินะคะอย่าไปปิดบังปกปิดข้อมูลหรืออย่าไปโกหกเขานะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณ disqualify ได้คุณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะไม่ใช่ว่าทุกตำแหน่งเขาจะขอให้คุณสละสัญชาติก็แล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะที่มดเอามาแชร์นะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้คำตอบอย่างเคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายนะคะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง MOD MOM WOW แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ มดก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะโชคดีมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะไปเที่ยวไหนกับครอบครัวก็แวะมาแชร์กันนะคะก็ช้อปปิ้งกันให้สนุกสนานไปเที่ยวกันให้สนุกสนานนะจ๊ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะบ๊ายบาย